ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัท TPI โพลีนจำกัดมหาชน สถานีบริการน้ำมันปตท กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัด บริษัทเจริญเดคคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ บริษัทฟาติมาบอร์ดแคสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับสู่รายการบ้านแสนรักนะครับแล้วก็แน่นอนครับพบกับรายการบ้านแสนรักครั้งใดเนี่ยผู้ชมก็จะได้พบกับของสวยของงามเท่านั้นนะฮะเรื่องการตกแต่งนะก่อสร้างสุราโรซึมสำหรับวันนี้นั้นเนี่ยเรามีแขกรับเชิญอยู่2ท่านนะครับท่านแรกนั้นก็คือท่านอาจารย์นิรันดร์ไกรฤกษ์นะครับปัจจุบันท่านก็ได้ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จากคณะมหาศิลป์ศิลปากรแล้วครับนะฮะแล้วก็ส่วนท่านที่2นั้นก็คืออาจารย์ไพศาลตั้งคาวนิชนะครับ เป็นMD จากบริษัท design เคสจำกัดนะฮะแล้วก็ยังเป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมนี่เองแหละครับนะฮะผมขออนุญาตคุณผู้ชมไปสวัสดีกับท่านก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็คุณผู้ชมฮะวันนี้เนี่ยผมตั้งหัวข้อไว้สำหรับสนทนากันเป็น topic นะฮะเป็นหัวข้อที่จะสนทนา สั้นๆเป็นภาษาอังกฤษสักนิดนึง loft ครับ LOFT นะฮะเป็น style loft นั่นเองแหละครับนะฮะเพื่อไม่เสียเวลาผมว่าคุณผู้ชมไปพบกับช่วงของ Talk เป็นล็อบบี้บาร์ของโรงแรมโกลประตูน้ำเชิญเลยครับ
Tips Today วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการตกแต่งทาวน์เฮาส์กันค่ะ ความคับแคบจะไม่เป็นอุปสรรคอีกต่อไป สิ่งแรกที่เราควรทำคือ การเปิดช่วงความลึกของบ้านตั้งแต่หน้าบ้านถึงหลังบ้าน โดยส่วนหน้าบ้านจะทำเป็นส่วนนั่งเล่นและรับแขกไปในตัว ส่วนเชื่อมต่อกันจะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารและครัวค่ะ การออกแบบแบบต่อเชื่อมถึงกันของห้องจะทำให้บ้านดูกว้างขึ้น นอกจากนั้นเราต้องกำหนดพื้นที่ใช้สอยให้ครบเหมือนอยู่บ้านเดี่ยว มีการใช้งานที่ยืดหยุ่นเต็มไปด้วยประโยชน์ใช้สอยนะคะ และอยู่สบายเป็นที่สุดค่ะ เช่นการออกแบบตู้เก็บของให้กลมกลืนเหมือนเป็นผนัง เป็นตู้แบบ built-in ตู้ลักษณะนี้สามารถช่วยลดปัญหาเรื่องฝุ่นและเรายังสามารถทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าทาวน์เฮาส์ที่ดูแคบๆ สามารถจัดให้กว้างขวาง และสะดวกสบายขึ้นได้เลยค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับชมวิทยาของโรงแรม โกลนะฮะประตูน้ำนี่เองนะฮะ สำหรับท่านแรกที่ผมอยากจะขอความคิดเห็นนั้นเป็นท่านอาจารย์นิรันดร์ก็แล้วกันนะเชิญเลยครับอาจารย์ครับ
ครับผม
ฮะ
มี คือโดยสรุปแล้วเท่าที่
ครับ
ดูภาพก็คือเป็นลักษณะ
ฮะ
modern
ฮะ
แต่มัน modern ที่มีความแปลกใหม่ ตัวบาร์ก็ดูทันสมัยมากนะฮะ
ครับ
มีการใช้ขวดทาสี
ครับ
เพื่อจะเล่น ความหลากหลายของ ความน่าสนใจของขวด
ครับ
ที่นั่งก็ดูหลากหลายเหมือนกัน <coughs> มีที่นั่งหลายๆขนาดแตกต่างกัน
ครับ
เพื่อความต้องการของแขก แต่ละคนที่ต้องการนั่งในลักษณะของ หลายประเภทนะฮะ
ครับ
ก็โดยรวมๆแล้วคือเป็นสมัยใหม่ครับ
ฮะใช่ครับ คือออก modern มากหน่อย
ครับผม
นะฮะเป็น loft น้อยกว่านะฮะ
ไอ้ loft นี่คือหมายว่าที่ ตัวล็อบบี้บวกกับเพดานเป็นโล่งๆเนี่ยนะฮะ
ที่เป็นช่วงเพดานฮะ ฮะฮะฮะ ฮะฮะฮะ
นี่คือหมายความว่า loft คือไม่มี
ครับ
ที่โล่งๆอาจจะมาจากโรง ดังเก่าหรือว่า
ครับ
ห้องใต้หลังคาซึ่งไม่มีคานไม่มีอะไรเลยโล่งๆ
ครับ
หรืออีกคำหนึ่งที่ผมเปิดดิกดูว่า หมายความว่าเตียงสองชั้น
ครับ
ก็เรียกว่า loft เหมือนกัน
ฮะฮะครับครับ โอเคครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวไปฟังกันต่อสำหรับอาจารย์ไพศาลเชิญเลยครับ
ครับในประเด็นของ Glow เนี่ย มันก็เป็นลูกเล่นอันหนึ่งของการคิดทำการตลาด ปัจจุบันเนี้ยของดีไซเนอร์รุ่นใหม่ๆเนี่ยก็เรียนสอนกันในเรื่องของการตลาดเข้ามาผสมผสานอีกศาสตร์หนึ่งนอกเหนือไปจากการออกแบบแล้วเนี่ย
ครับ ฮะ
ดีไซเนอร์ต่อไปคงต้องทำตัวเป็น developer ด้วย
อืมฮะ
นะเป็นนักลงทุนเองทำเองทุกอย่างนะฮะ
ครับ
หรือไม่ก็นักลงทุนเนี่ยจะต้องรู้เรื่องออกแบบไปด้วย
ครับ
นะก็มี2ทางอย่างเงี้ยนะประมาณนี้ทีนี้
ฮะ
Glow เนี่ยถ้าคนใช้ PowerPoint เป็นหรือใช้โปรแกรมอะไรเป็นบางทีความหมายเนี่ยมันสื่อหมายถึงการเรืองแสงก็ได้
ครับ
นะแสงที่มัน glow ออกมามันเรืองออกมาอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้น
ฮะ
ไอ้ตัวเนี้ยทางดีไซเนอร์อาจจะคิดถึงเรื่องการเจริญเติบโตทั้งของแสงของต้นไม้ใบหญ้าอะไรพวกนี้นะซึ่งมันก็เป็นความหมายที่ดี
ครับฮะ อืม
แต่ว่าแนวทางของการทำเนี่ยมันก็ออกแนวร่วมสมัยที่ท่านอาจารย์
ฮะ
นิรันดร์ท่านว่าออก
ฮะใช่
modern นิดนึงแต่ว่าเขาก็พยายามจะติดกลิ่นอายของคลาสสิกในรูปแบบของเก้าอี้สักดุมอะไรพวกนี้นะที่มีปีกเป็น
ฮะ อืมอืมอืม
wing chair อะไรพวกนี้
ฮะฮะฮะ
ก็พยายามจะใส่เข้าไปเราก็นั่งคุยกันนอกรอบวิจารณ์กันว่า
อืม
เก้าอี้อย่างเงี้ยมันนั่งไม่สบายหรอกทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีบ้างนะฮะแต่ว่า
อ่า อ่า อ่าฮะ
ประเด็นคือคนรุ่นใหม่เนี่ยไม่ใส่ใจเรื่องเหล่านี้
ฮะ
นะเขาก็จะเอา มันเอาสนุกสนานเอาการตลาดอะไรอย่างที่ว่าก็ไม่เป็นไรเพราะมันเป็นเรื่องธุรกิจนะก็เราก็เข้าใจ
อืม ใช่ ใช่ใช่ ฮะฮะ
นะแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติทำให้มันสมบูรณ์ได้
ฮะ
นะใส่ฟังก์ชันให้มันถูกต้องได้แล้วมันขายได้ด้วยมันก็จะยิ่ง
อืม อืม
100%
ใช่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 ครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งแล้วช่วงหน้าไปพบกับช่วงของวิสิตนะครับ
นะครับ
ช่วงของวิสิตเนี่ยคุณผู้ชมจะได้พบกับ VTR อีกตัวหนึ่งเรียกว่า Executive Suite นะฮะเป็นห้องพักนะของโรงแรมโกลที่ประตูน้ำนี่เองนะครับ เชิญชมเลยครับ
ซื้อปุ๋ยอินทรีย์ TPI วันนี้รับของสมนาคุณพิเศษ 2 ต่อ ต่อที่ 1 เมื่อซื้อปุ๋ยอินทรีย์ TPI ชนิดใดก็ได้ หรือน้ำส้มควันไม้ขนาด 1 ลิตร ครบ 2 ถุงรับฟรี น้ำแร่ TPI 600 มิลลิลิตร 1 ขวด หรือซื้อปุ๋ย TPI ขนาด 5 ลิตร 1 ถุง รับฟรีน้ำแร่ TPI 1.5 ลิตร 2 ขวด หรือซื้อปุ๋ย TPI ขนาด 20 ลิตร 1 ถัง รับฟรีน้ำแร่ TPI 1.5 ลิตร 8 ขวด ต่อที่ 2 สะสมยอดซื้อครบ 100 ลิตร แลกรับฟรีชุดถังพ่นปุ๋ย 1 ชุด ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เฉพาะร้านค้าที่ร่วมรายการเท่านั้น สอบถามรายละเอียด โทรศัพท์ 026786888 ด่วนของมีจำนวนจำกัด
กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย ได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล โดยจัดสรรงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างรวดเร็วและตรงต่อความต้องการ ในการดำเนินการ 5 ด้านได้แก่ ด้านโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการพัฒนาแหล่งน้ำ ด้านการพัฒนาสังคม ด้านการสาธารณสุข และด้านการพัฒนาการศึกษา เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม และประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ท้องถิ่นก้าวไกล ชาวไทยมีสุข พบกับโฉมใหม่ของเจริญเดคคอร์อินเตอร์เนชั่นแนล บริษัทนำเข้าวัสดุตกแต่งภายในคุณภาพดีที่เอกมัยซอย 16 สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 023818388
รู้ยังกดก็จีแล้วได้ทอง
ฮะก็จี หยุดก่อนก็จี
นะเขาไม่ได้เล่นกันแบบนี้ เดี๋ยวเล่นให้ดู
เล่นง่ายๆ แค่โหลดแอปฮักก็จิ แล้วส่องหาก็จิแฟมิลี่ที่ปั๊มปตทที่ร่วมรายการ
แล้วฮะ
ได้สิทธิ์ลุ้นรับก็จิทองคำหนึ่งตัวทันที
เติมน้ำมันครบ800 บาท ก็มีสิทธิ์ชิงโชคทองได้เหมือนกันนะ
ร่วมสนุกวันนี้ถึง 31 ธันวาคม 2557
ครับผู้ชมครับกลับเข้าสู่รายการบ้านแสนรักนะฮะเป็นช่วงของ visit ที่วิทยาที่คุณผู้ชมได้ชมไปนั้นก็คือเป็นห้อง Executive Suite ของโรงแรมโกลที่ประตูน้ำนี่เองแหละครับก็ต้องบอกเลยว่า มีบางสิ่งบางอย่างที่น่าสนใจนะฮะ แล้วก็คุณผู้ชมก็สามารถจะลองไปพักดูได้นะฮะราคาค่าห้องไม่แพงหรอกครับนะอยู่ที่ประตูน้ำนี่เองแหละครับครับท่านแรกนั้นผมมาที่อาจารย์นิรันดร์ก่อนแล้วกันครับอาจารย์ครับ
ก็เป็นห้องที่ดูเหมือนสมัยใหม่นะฮะ
ใช่ครับ
คือใช้สี เน้นความหรูหรา
ครับ
ให้สมคำว่า Executive
ครับครับครับ
ก็ไม่มีอะไรเป็นจุดเด่นเท่าไหร่แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรียบๆนะฮะ
ครับ
แต่ก็จะความจริงก็เห็นในลักษณะของ ประโยชน์ใช้สอยเนี่ยเยอะเยอะมากไปนิดนึง
ครับ
ไอ้ช่องเก็บของซึ่งมันดูช่องเล็ก
ครับ
ก็จะถามว่าเก็บอะไรเนี่ยคงจะตอบยากนะฮะ
อืม ครับครับครับ
ตรงที่เก็บรองเท้าด้วยซึ่งบางทีเนี่ย ในห้องในโรงแรมเนี่ยไม่มีการใช้ ฟังก์ชันมากเกินไปขนาดนี้หรอกนะฮะ
ครับครับฮะ
ลดลงด้วยอาจจะทำให้การลงทุนน้อยลงไปด้วย
ฮะฮะครับครับ
ส่วนเรื่องการตกแต่ง ก็ดู เรียบร้อยทันสมัยครับ
ครับฮะครับฮะ
ก็รู้สึกจะ ค่อนข้างจะดูลงทุนเยอะไปนิดนึง
ครับครับฮะ
นะฮะแต่ว่า ผลกลับมากับ ทำให้อาจจะให้กับแขกก็ได้นะฮะ
ครับฮะฮะ
ก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของห้องครับ
ครับฮะ
อืม
โอเคฮะอาจารย์ไพศาลฮะมีข้อเห็นอย่างไรครับเชิญครับ
ฮะก็เป็นสไตล์ออกค่อนข้าง modern
ครับผม
เรียบๆนะฮะ
ฮะ
ทีนี้ก็อย่างที่ท่านจันนิรันดร์ว่าไปก็เห็นด้วยนะฮะในเรื่องที่ว่าบางอย่างเนี่ย
ฮะ
เขาใช้ฟังก์ชันแบบบ้านมากไปนิดนึง
ฮะฮะ
นะฮะอย่างชั้นวางชั้นอะไรพวกนี้
ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดสมมติลดไปก็เข้าใจว่าคงเป็นเรื่องของ cost
ครับ
นะในการลงทุนหรือว่าทีนี้ถ้าทุกห้องทำงี้เหมือนกันหมดเนี่ยการลงทุนมันก็อาจจะสูงไปนิดนึง
ครับ ครับ
อย่างห้องน้ำเนี่ยดีไซเนอร์เราก็เข้าใจว่าเขาก็พยายามจะเปิดให้มันเป็นคอนเซปต์แบบสมัยใหม่
ฮะใช่ครับ
นะเปิดเรื่องโล่งต่อเนื่องด้วยการใช้กระจกใสเข้ามา
ใช่ครับ
เกี่ยวข้องแล้วก็ สีสันเนี่ยพยายามคุมมันเป็นสีขาวแบบ modern อะไรพวกนี้นะฮะ
อ่าใช่เป็น
แล้วก็แฝงกลิ่นอายของคลาสสิกเข้าไปนิดนึงหยอดเข้าไปนิดนึงสัก10%
ครับ
คิ้วต่างๆตามลิ้นชักอะไรพวกเนี้ย
อ่าอ่าฮะฮะ
คือเขาก็พยายามทำให้มันกลมกลืนด้วย modern สัก
ครับ อ่า
8-90 คลาสสิกสัก10%มันก็พออยู่ด้วยกันได้
ใช่ใช่ใช่
นะครับออกมาก็เป็น contemporary
อืม
ที่เรียบๆง่ายๆออกสีขาวๆโทนเรียบๆนะใช้สีคลุมเข้าไปอีกทีหนึ่ง
ครับ อ่า อ่า
ให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน
พูดง่ายๆเลยว่าเวลาเข้าโรงแรมนี้เนี่ย เห็นสีสันเยอะแยะเลยตรงล็อบบี้
ครับ
ใช่ไหมฮะพอเข้าห้องพักนี่แหมรู้สึก
ครับ เกลี้ยงเลยโล่ง
เกลี้ยงโล่ง
แน่นอน
น่านอน ใช่แล้วใช่แล้วคุณผู้ชมฮะเบรกสักนิดหนึ่งพักก่อนแล้วเดี๋ยวไปพบกับช่วงคลินิกบ้านแสนรักครับ
รู้ยังกดก็จีแล้วได้ทอง
ฮะ
นะเขาไม่ได้เล่นกันแบบนี้ เดี๋ยวเล่นให้ดู
เล่นง่ายๆ แค่โหลดแอปฮักก็จิแล้วส่องหาก็จิแฟมิลี่ที่ปั๊มปตทที่ร่วมรายการ
แล้วฮะ
ได้สิทธิ์ลุ้นรับก็จิทองคำหนึ่งตัวทันที
เติมน้ำมันครบ800 บาท ก็มีสิทธิ์ชิงโชคทองได้เหมือนกันนะ
ร่วมสนุกวันนี้ถึง 31 ธันวาคม 2557
กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลโดยจัดสรรงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างรวดเร็วและตรงต่อความต้องการในการดำเนินการ 5 ด้านได้แก่ด้านโครงสร้างพื้นฐานด้านการพัฒนาแหล่งน้ำด้านการพัฒนาสังคมด้านการสาธารณสุขและด้านการพัฒนาการศึกษาเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมและประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นท้องถิ่นก้าวไกลชาวไทยมีสุข
หลุบพญารีสอร์ทรีสอร์ทสวยท่ามกลางหุบเขาและสายน้ำ ที่จะทำให้คุณดื่มด่ำกับธรรมชาติที่แสนโรแมนติก เพียง 160 กิโลเมตรจากกรุงเทพ บนเส้นทางน้ำตกเอราวัณบ้านวังดงลาดย่า สำรองที่พักได้ที่ 0819315252
กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลโดยจัดสรรงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างรวดเร็วและตรงต่อความต้องการในการดำเนินการ 5 ด้านได้แก่ด้านโครงสร้างพื้นฐานด้านการพัฒนาแหล่งน้ำด้านการพัฒนาสังคมด้านการสาธารณสุขและด้านการพัฒนาการศึกษาเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมและประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นท้องถิ่นก้าวไกลชาวไทยมีสุข
ผู้ชมครับกลับสู่รายการบ้านแสนรักในช่วงคลินิกบ้านแสนรักแล้วก็แน่นอนครับทุกคำถามมีคำตอบจากรายการบ้านแสนรักของเราผมขอไปที่คำถามแรกเลยจากคุณหมออเนกแล้วครับคุณหมออเนกถามมาว่า บ้านสร้างเสร็จแล้วต้องการทำสเตนเลสที่ใช้แทนเหล็กดัด ในพื้นที่ทั้งหมดใน60 ตารางเมตรต้องการทราบคำแนะนำอาจารย์ไพศาลนะขอข้อคิดหน่อยฮะ
ทั้งหมด 60 ตารางเมตรคงเป็นแค่พื้นที่แต่ว่าหน้าต่าง
โอ้ ฮะ
คงไม่ได้เยอะแยะมากมายนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ทีนี้สแตนเลสเนี่ยผมให้ ให้ตอบใน2ประเด็นแล้วกันคือประเด็นเรื่องของรูปแบบ
ครับ ฮะ
สมมุติอาคารภายนอกมันเป็นรูปทรงคลาสสิกเนี่ย
ครับ
slate อาจจะมีลวดลายได้บ้างนิดหน่อยเพื่อให้กลมกลืนกับตัวสถาปัตยกรรม
อืม ถูกต้องถูกต้อง
แต่ถ้ามันเป็น modern เนี่ยเราจะใช้แค่ pattern ลวดลายที่เป็น modern ด้วย
อืม อืมอืม
ทีนี้ในแง่ของการป้องกันความปลอดภัยเนี่ย
ครับ
การติดภายนอกกับการติดภายในอาคาร
ครับ ครับ
ตัวนี้ประเด็นเนี้ยเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าการติดภายนอกเนี่ยน็อตสกรูนะที่อยู่ภายนอกเนี่ยขโมยก็ถอดได้ถ้ามีเวลา
อ่าใช่
นะฮะ ทีนี้ก็ต้องพิจารณาดูว่าจะติดภายใน
ครับ
นะฮะคือ gap บางทีหน้าต่างเนี่ยมันเขาเว้น gap ให้สำหรับติดตัว slate เนี่ยตรงกลางได้
ครับ
ระหว่างบานเลื่อนบานงวดเนี่ยทำได้นะฮะ
ครับ
ก็ลองพิจารณาตรงนี้ดูก็จะป้องกันขโมยได้อีกระดับหนึ่ง
อืม
ดีกว่าติดภายนอกไหมนะฮะก็ลองพิจารณาทั้งเรื่องรูปแบบแล้วก็เรื่องเทคนิคการติดตั้ง
ครับ อืมอืม
นะสองประเด็นนี้ครับอย่างอื่นทนทานอยู่แล้วฮะ
อ่าฮะ ต่อไปเป็นคำถามจากคุณสุดานะครับคุณสุดาถามมาว่า มีปัญหาเรื่องห้องครัวได้ทำตู้แบบ built-in ไว้แล้วนะฮะตรงส่วนที่เป็นเตา อยู่ตรงหน้าต่างอยากจะติดตั้งที่ระบายควันหรือ hood อะไรฮะไม่ทราบว่าจะทำการติดตั้งไว้ตรงไหนได้บ้างข้าจารย์นิรันดร์ฮะเชิญครับ
คือการวางห้องครัวเนี่ยฮะ
ครับ
ถึงแม้เรามี basic อยู่ว่า ตรงหน้าต่างเนี่ยเราจะใส่เป็น sink
ฮะ
เพื่อระบายอากาศแต่ถ้าทำให้ sink นี่แห้ง
อ่า
ไม่เปียก
คือระบายความชื้นออก
แฉะตลอดฮะ
ค่ะ
ทีนี้เมื่อมีการจัดวาง เตาไว้ตรงหน้าต่างแล้วเนี่ย
ครับ
อาจจะต้อง จัดแปลงนิดหน่อยว่าขอปิดหน้าต่างได้ไหม
ครับครับ
นะแล้วก็ติดตั้งที่ดูดควันซะให้มันเรียบร้อย
ครับ ฮะ
ให้ถูกต้องเพราะว่าอันนี้คือปัญหา
ครับ
เพราะว่าเวลาเราทำกับข้าวเนี่ย ลม เข้ามาเนี่ยทำให้แก๊สเนี่ยก็เปลืองด้วย
ใช่ครับ
เพราะไฟมันไม่เข้าสู่ center ข
ของ
อืม
หม้อต้มฮะ
องหม้อนะฮะ
อืม
มันจะแกว่งมาแกว่งไปทำให้เปลืองแก๊ส
ใช่ครับใช่ครับฮะ
ขอแนะนำว่าควรจะ เป็นไปได้ไหมถ้าปิดหน้าต่างอันนี้ซะ
อืมทีนี้สมมุติว่า ปิดหน้าต่างนี้แต่อยากได้แสงทำไงอาจารย์
แสงนี่ก็ ไม่มีปัญหานี่ก็ใช้กระจก
อ่าเป็นกระจกติดตายซะนะครับ
นะเป็นกระจกซะ นะจะติดตายซะ
อืม
หรือจะเป็นบานกระทุ้งได้ไหมครับไม่ต้องเป็นบานเปิด
จะถูกได้เป็นเวลานะเปิดเป็นเวลาได้แต่ว่าก็มีอีกนิดนึงเพราะว่าตรงเตานะมันจะมี
คือ อ่าใช่
ไอของน้ำมันกระเด็นมาเราทอด
อืมอืมอืม
อ่า
นะอันนี้จะทำงานอาจลำบากนิดหน่อยถ้า
อ่ะ
อืม
ครับครับ
เราเป็น
อืม
บานกระทุ้งแล้วก็มีขอบของไม้
ฮะฮะฮะครับครับต่อไปคำถามจากคุณ
อืม
ลิมดานะคุณลิมดาถามมาว่า มีบ้านกึ่งรีสอร์ทผ้าม่านเป็นสีเขียว พื้นเป็นกระเบื้องสีขาวและมีชุดหวายสีน้ำตาลเข้มอยู่ในบ้านด้วยไม่ทราบว่าแบบนี้จะใช้เบาะสีอะไรอาจารย์ไพศาลนะช่วยหน่อย
อืม ก็ถ้าง่ายๆที่สุดนะฮะดึงสีที่ม่านเข้ามาแล้วมาแตกเฉดเอา
อืม อืม
เขียวนี่นะฮะเอาโทนเขียวมาเป็นเขียวอ่อนเขียวแก่เขียวอมฟ้าเขียวอมมันจะเป็นคู่สีของน้ำตาลอยู่แล้วครับดึงโทนที่ม่านเข้ามาก็จะกลมกลืนไปทั้งห้องได้ครับ
ครับ อ่าใช่ ครับ อืมคืออาจจะมีสี contrast สีตัดกันอีกนิดหน่อยทำเป็น pattern
ได้ ครับมีดอกอะไรลายอะไรนิดๆหน่อยๆเงี้ยในตัวมันเองได้บ้างครับ
นะ อ๋อ ใช่ สวยเลยล่ะนะ
ครับ
คุณริมดาคงได้คำตอบแล้วนะครับต่อไปเป็นคำถาม จากคุณสมศรีฮะคุณสมศรีถามมาว่า บ้านสร้างใหม่อยู่ในขั้นการตกแต่ง อยากทราบว่าระหว่างทาสีกับวอลเปเปอร์นั้นเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง ท่านอาจารย์นิรันดร์ฮะครับ
ทั้งสองอย่างก็เกิดปัญหาทั้งหมดนะฮะ
ครับผม
ถ้าสีเนี่ยถ้าเปิดว่าเป็นสีก็ควรใช้สีที่มีการรองพื้นอย่างดี
อืม
แล้วถึงจะทาสีทับ
ครับ
นี่จะแก้ปัญหาได้ทั้งหมดเลยฮะไม่ว่าจะเป็นน้ำซึมหรือมีการรั่วแตกร้าวนิดๆเนี่ย
ครับ
การรองพื้นจะไม่เห็นเลย
ครับ
นะฮะ ส่วนวอลเปเปอร์นั้น ก็ดูสวยนะฮะแต่ว่าอาจจะมีปัญหาว่าในการดูแลรักษาเนี่ย
ครับ
นานๆไปถ้าเก้าอี้วางอยู่ใกล้ๆหรือติดเนี่ย
ครับ
สีจะแตกต่างกัน
อ่าใช่
พอเราเลื่อนเก้าอี้ไปปั๊บสีข้างนอกจะดูเข้มหน่อยข้างล่างจะดูอ่อนหน่อย
อ่าฮะฮะฮะใช่ใช่
นะมีปัญหา คือได้สองอย่างนะฮะถ้าเผื่อว่าตามชอบแต่ว่าอย่างก็มีข้อสังเกตว่าถ้าเป็นสีก็ควรจะ
ครับ
เลือกสีที่มีคุณภาพแล้วก็มีการรองพื้นด้วย
อ่าใช่ใช่สำหรับวันนี้รายการบ้านแสนรักเนี่ยมาถึงช่วงท้ายรายการแล้วก็คงจะต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ทั้งสองท่านแหละครับขอบคุณมากครับท่านอาจารย์ครับ แล้วก็แน่นอนเช่นเดียวกันแล้วครับขาดไปได้เลยฮะก็คือผู้สนับสนุนรายการดังนี้ครับ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัท TPI โพลีนจำกัดมหาชน สถานีบริการน้ำมันปตท.กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัด บริษัทเจริญเดคคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ บริษัทฟาติมาบอร์ดแคสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด
ครับคุณผู้ชมครับก่อนจากคำนี้คุณผู้ชมอย่าลืมนะครับเรามีภาระร่วมกันสร้างสังคมแสนรักเพื่อบ้านแสนรักของเรานะฮะแล้วก็รายการบ้านแสนรักมีนัดพบคุณผู้ชมเป็นประจำทุกสัปดาห์ที่นี่เวลาเดียวกันนี้แหละครับ เรื่องการตกแต่งเรื่องการก่อสร้างสุดร้าวรั่วซึมนะฮะแล้วก็ทุกสาระความรู้สำหรับคนรักบ้านสำหรับ และรักการตกแต่งบ้านแล้วครับนะฮะสำหรับวันนี้รายการบ้านแสนรักผมพร้อมกับท่านอาจารย์นิรันดร์ไกรฤกษ์และอาจารย์ไพศาลตั้งวณิชคงต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วครับพบกันใหม่ครับสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ